อันนี้ไมค์เราแบบ สองตัวใช่ไหมคะ
อันนี้ที่เจยุย สองตัว
อันนี้เปิดไลฟ์แล้ว เริ่มเลยนะคะ ก็จากการสอนอันดับแรกเลยก็คือเรื่องที่มองไปแล้วเห็นเลยเรื่องการแต่งกายเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือทราบว่าท่านผอ.ได้แนะนำเจ้แล้วว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงก็
แนะนำค่ะ ค่ะ
โอเคก็ในเรื่องการแต่งกายแล้วก็สิ่งที่อยากจะให้เพิ่มก็คือ เรื่องการสาธิตแล้วก็ควบคุมแบบว่าดูเด็กบางทีแบบว่าเจ๊ปล่อยให้เด็กไปตามมุมอ่ะมันกระจายไปเลยให้เด็กแบบว่าขยับแถวนิดหน่อยแล้วก็ให้เราแบบ
ทำแถวนั้น
ให้เราพอแบบเดินดูได้ทั่วถึงอ่ะแต่ละคู่บางทีเด็กยังไม่รู้จักซ้ายขวาที่ปัญหาอยู่นะคะนอกนั้นก็คือก็สอนตามกระบวนการแผนโอเคตามขั้นตอน ตามแผนได้ดี ค่ะ
ค่ะสำหรับของหนูเนาะก็จะมี ก็คือการแต่งกายเหมือนมาลองอะนะที่เห็นนะคะแต่ว่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในตัววัดการวัดและการประเมินนะคะในเจ๊อะใส่มาว่าอุ้ยเจ๊ พี่ยุ้ยอะใส่พี่ยุ้ยอะใส่มาว่า อืม พี่ยุ้ยอะใส่มาว่า มีแบบทดสอบก่อนเรียนแต่ว่าพี่ยุ้ยไม่ได้มีใช่แล้วก็ในตัว อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะหนูหาก่อน ในตัว K อะค่ะมันมีตรงที่ว่าเป็นแบบประเมินอ๋อไม่ใช่ตัว K หนูขอโทษค่ะตัว A อะมัน เออตัว K แหละถูกแล้วมันจะมีอันหนึ่งที่ว่ามีการเขียนแผนผังความคิด แต่ว่าเจ๊อะสแลชไว้เจ๊อีกอะ
อืม ได้
พี่เวสแลชไว้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ประเมินไม่เอาตัวนี้หนูคิดว่าเราน่าจะตัดออกไปเลย
ตัดที่แผนออกไปเลย
ก็ไม่ต้องใส่เข้ามาหรือใช่ใช่เพราะในเนี้ยมันจะมีเขียนว่าอันเนี้ยหรือหรืออย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อย่าไปใช้คำว่าหรือให้เลือกเอาแต่อันนี้ชัดเจนไปเลย พอสแลชมันหรือมันดูมันกำกวมไง
ใช่ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีทีนี้เราไม่มีมันก็เลยกลายอ้าวเราวัดยังไงอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเราสังเกตนั่นแหละเราก็ใช้ได้ทีนี้ถ้าไม่นี่ก็ตัดทิ้งไปเลยใช่ค่ะแล้วก็
เราไม่มี เราจะเอาเราอะไรแน่เรื่องลงไป ตัดไปเลย
ในตัวกิจกรรมอ่ะ ในขั้นที่สองอะค่ะ พี่ยุ้ยจะลงแบบว่าบางทีสอนอยู่แล้วเราจะมีข้อที่ว่านักเรียนตอบคำถามกระตุ้นคิด ซึ่งคำถามในข้อนั้นมันไม่มีในตัวกิจกรรมอ่ะพี่ยุ้ยไม่ได้มีถามอะไรเด็กแต่ว่าพี่ยุ้ยใส่ไปว่านักเรียนตอบคำถามกระตุ้นคิดซึ่งมันแบบเหมือนมันอยู่ดีๆมันก็ โดดขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะเออ
น่าจะเป็นช่วงสนทนาละมั้งสนทนาที่
น่าจะ ช่วงรู้แต่ว่าจำได้แต่ว่าขั้นที่สอง
อืมถ้าสนทนา
แต่ ว่ากิจขั้นนั้นน่ะเรียกอะไรหนูยังไม่แม่นเท่าไหร่ว่าอะไรแต่ว่าเรารู้ว่าพอมองปุ๊บมันคือมันเหมือนเป็นขั้นสอนที่แบบให้เด็กดูแล้วก็ปฏิบัติตามครูอะค่ะแต่กลายเป็นว่ามันจะมีที่ว่านักเรียนตอบคำถามกระตุ้นคิดแต่ว่าตัวคำถามอ่ะมันไม่ได้มีอยู่ในแผนใช่
ในนั้น ก็คือเหมือนเราสนทนา
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเจยุ้ยลืมเปลี่ยนหรือเปล่าหรือยังไงอืม
ก็เหมือนสนทนาซักถามให้เขาคิดว่า ประโยชน์ของการที่เราเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันมีอะไรเงี้ยแหละ
แต่ในอันนี้มันไม่ได้ใส่บอกไว้ไง
อืมมันไม่
มันกลายเป็นว่าเหมือนประมาณว่า
มันควรจะละเอียดกว่านี้
เหมือนประมาณว่าเราครูอะสาธิต วิธีการเขย่ง
อืม
กระเขย่งกระโดดอะไรเนี่ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เด็กปฏิบัติตามนั่นแหละแล้วก็ไปห้อยท้ายด้วยว่านักเรียนตอบคำถามกระตุ้นคิดหนูก็เลยว่ามันไม่ได้สมไอ้กับอันนี้กันนะจ้ะโอเคค่ะ
ค่ะของหนูก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วกันค่ะเพราะว่าหนูเห็นมีเด็กๆบางคนนะคะตอนที่กระโดดไปอย่างเงี้ยบางคนก็นึกว่ากระโดดมาข้างหน้าบางคนก็กระโดดมาข้างหลังมันก็เลยมันจะมีใช่ใช่มันจะชนกันค่ะอันนี้ก็หนูขอพูดในเรื่องของความปลอดภัยละกันค่ะที่เหลือ
ชนกัน
มาย้ำเรื่องระยะห่างของเด็ก
ก็ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แทรกเข้าไป
ค่ะ
ของผมก็จะอยู่ในส่วนของเหมือนกับรองกับที่น้อง เกมได้พูดนะครับก็ส่วนของการจัดระเบียบแถวเนี้ยตอนที่ทำกิจกรรมเนี่ย อาจช่วงแรก พี่ยุ้ยอาจจะ ไม่ได้สั่งให้เด็กขยายแถวก่อน พอเด็กทำกิจกรรมเลยเนี่ยมันก็จะมีการเบียดกันชนกันบ้างนะครับแต่ว่าตอนหลังเจ๊พี่ยุ้ยก็มา สั่งขยายแถวจัดแถวใหม่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ครับ
เจได้
ติดครับผมก็เลยแบบถ้าคราวหน้าอาจจะทำกิจกรรมคราวหน้าอะไรที่มันต้องทำในแถวเลยเนี่ยให้มีการขยายแถวก่อนก็จะดีสักหนึ่งช่วงแข่งจะได้ห่างกันเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยด้วยก็ ให้เราจะได้สังเกตเด็กได้ง่ายนะครับ
อือฮึค่ะ
แล้วในส่วนของบางทีเนี่ยแล้วก็ในส่วนของการซ้อมตอนช่วงซ้อมคือพี่ยุ้ยให้เด็กกระจายออกไปใช่ไหมครับก็คือมันก็จะ แยกกันไปบางทีเด็กก็ เราก็จะดูไม่ครบทุกส่วนเจ๊พี่กำลังดูส่วนนี้อยู่ อีกกลุ่มนึงก็มันจะเล่นกันละมันจับเล่นกันอะไรกันเนี้ยเราจะดูไม่ครบถ้าให้เด็กซ้อมแบบ จะอยู่ในแถวอยู่แต่แบบอยู่ไม่ต้องจับคู่ก็ได้ครับก็คือแค่กระจายออกไปแล้วก็ทำ
ทำมัน
มันใครประมาณนั้นแล้วพอช่วงสุดท้ายพี่ยุอาจจะให้ทุกคนนั่งแล้วก็ทีละแถวขึ้นมาทำเป็นหน้ากระดานก็ได้เพื่อเราจะได้ประเมินเด็กได้ง่ายเพราะว่าเราจะได้เห็นชัดไปเลยว่าแต่ละคนเป็นยังไง ในแต่ละแถวก็สลับกันไปอย่างนี้ก็ได้ครับ น่าจะสะดวกกว่าผมมองว่าอย่างนั้นครับผมของผมก็มีคำนี้ครับ
อ่ะสรุป
ปัญหา
จะได้สรุปเลยค่ะหนึ่งเอาหนึ่งประเด็นที่อยากเอาไปเขียนว่า
สรุป สรุป ก็น่าจะ
ที่ชัดๆปรับ
ก็คือการจัดระเบียบแถวใช่ไหมคะน้อง การจัดระเบียบแถวอืมจัดระเบียบแถวให้เหมาะสมแต่ละกิจกรรม
ได้เอาเรื่องนี้ได้
ให้เหมาะสมกับกิจกรรม
เพื่อตามนี้นะคะ
ก็คือเขาเรียกว่ายังไงปรับ
ปรับ
อ่าปรับรูปแบบ
แถว
แถวในการทำกิจกรรมของนักเรียน
เพื่อ
เพื่อความเหมาะสมแล้วก็ครูสามารถดูแลได้ทั่วถึง
เหมาะสม ค่ะ
เนาะดีนะที่ครูวิทย์แนะนำก็ดีเนาะแบบว่าพอแค่ขยายหน่อยให้เหมาะเสร็จแล้วถ้าดูทำดูทีละแถวเสร็จแล้วก็เอ้ยเราอาจจะดูคู่ไหนเอ้ยคู่นี้มันดูแบบดูดีที่สุด ก็อ่ะ
เอาออกมา
มาเรื่องคนที่
ค่อยเอาออกมาเด่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือ ทำยังไงก็ได้ให้ control ให้อยู่ให้แบบทั่วถึง อันนี้ยังมีแบบหลังๆอ่ะเล่นจังเลยผู้หญิงอะเรียบร้อยแล้วแถวผู้ชายนี่หมั่นเขี้ยวเลย
แยก ยังไง
<laughs> เล่น
<laughs> หนูยังเล่นอยู่
มันชอบเล่น
ผู้ชาย
เออแต ก็พยายามเก็บ
เก็บเด็ก ค่ะ
ค่ะเรื่องระเบียบแถววันนี้ที่สรุปได้โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมเป็นหนูเหรอ ดูสีส้มเหรอ